เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber นะครับ และเราก็อยู่กับ Roblox Map Blade Ball นะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับนะครับ Infinity หรือว่าสกิลมุกเกนนะครับ ก็อย่าลืมไปรับเล่นกันด้วยนะครับกิจกรรมง่ายๆนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แต่วันนี้เรายังไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของสกิลมุกเกนนะครับ เราก็ยังมาพูดถึงเรื่องของสกิลใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอหมุน lucky ก่อนแล้วกันนะครับผมในกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ซึ่งนานๆจะมานะครับ มีของดีดังนั้นนะครับ login ไว้เดี๋ยวจะได้สกิลฟรีด้วยนะครับวันนี้มาสุ่มกันครับ โอ้โห บอกเลยว่าเกลือตั้งแต่ไกลเลยนะครับผม <laughs> วันนี้ โอ้โหเอาเรื่อง โอเคครับผมไม่เป็นไรนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวสกิลใหม่นะครับผมซึ่งเป็นสกิลที่ฟรีนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับผม น้องๆหลายคนก็คงจะได้กันบ้างแล้ว แต่ว่าบางคนก็ยังอาจจะไม่ได้ทีนะครับ มันก็คือสกิลนี้นี่สกิลแยกร่างนารูโตะนั่นเองนะครับผมโอ้โห มันจะมีประโยชน์หรือเปล่าสำหรับสกิลนี้นะครับ ซึ่งวันนี้พี่โก้ขโมย ID พี่จ๋ามาสังเกตตรงตัวดาบนะครับ ดาบนี้นะครับ โอกาสสุ่มเนี่ยออกยากมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ดาบเล่มนี้นะครับผมก็เป็นอะไรอะเขาเรียกว่าเคียวยมทูตอะไรหรือเปล่านะครับ ได้มาจากกิจกรรมฮาโลวีนนะใครได้มาบ้างนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะและใครที่ เล่นกิจกรรมมังกรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าน้องๆได้อะไรกันบ้างได้สกิลใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าได้ดาบหรือว่าได้ระเบิดนะครับ หรือว่าได้อะไรนะครับ โอเคมาครับ ตอนนี้ครับผมโอ้โหนี่ไง summon ออกมาแล้วนี่โอ้โห มีถึง2คนด้วยกันนะครับ เวลาเรา summon ออกมานะครับ นี่โอ้โห แล้วมันช่วยทำอะไรได้บ้างมันเนี่ย <laughs> สกิลใหม่ ช่วยทำอะไรได้บ้างใครรู้บอกทีนะครับผม <laughs> นะสำหรับสกิลใหม่นะครับ โอเค เอาเป็นว่านะ เดี๋ยวเราลองอีกทีดีกว่านะ <laughs> และที่สำคัญคือพี่จ๋าอัปเกรดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น ID พี่จ๋านะพี่โกเอามาเล่นนะครับ วันนี้นะครับ โอเค นี่ปัดออกไปครับผมก่อนเนี้ยเฮ้ยมันช่วยอะไรตรงไหนยังไงอะเมื่อกี้กดมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ไม่ได้ไปตอมลูกบอลอะไรเลยนะ ผมว่านะ จริงๆ ถ้ากดออกมาแล้วน่าจะให้ตอมลูกบอลนี่ summon ออกมาวิชานินจาคาถาแยกร่างนารูโตะเฮ้ยไม่เห็นจะช่วยตีอะไรเลยอะเวลาบอลมาที่เราไม่เห็นช่วยตีอะไรเลย งงมาก ตอนนี้นะฮะ <laughs> มายืนเฉยๆ เอ้าหายไปแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันทำงานยังไง <laughs> สกิลนี้ งงมากหรือว่าเราแค่เอาออกมาหลอกล่อศัตรูหรือว่าคู่ต่อสู้วะเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เอ้ย คนนั้นนอนได้ยังไงวะเนี่ยอย่างงงเลย นอนได้ยังไงโอเคมาครับ จังหวะนี้ตีไป1ทีครับ นี่ตีไป2ทีตีไป3ทีตีเรื่อยๆก็ได้ครับผมจังหวะนี้นี่ เสกลูกน้องออกมายังไงนารูโตะนารูโตะมาแล้วโอ้โห เฮ้ยเหมือนมันอะไรอ่ะรับลูกบอลแทนเราเหรอเมื่อกี้ให้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะคนนี้ทำอะไรได้บ้างตีหนึ่งทีเอาหายเอาเฮ้ยทำไมบอลหน่วงอ่ะอ๋อพออีกคนนึงหายระหว่างที่เขาตีเนี่ยครับบอลมันจะหน่วงเข้าเราเองเฮ้ยผมว่าไม่ค่อยจะดีเลยนะ ยังงงนะก็คือช่วงจังหวะที่เขาตีไปอ่ะแล้วมันไปหาบอลมันไปหาร่างแยกของเราอ่ะแต่ร่างแยกของเราดันหายไปเมื่อกี้บอลก็เลยมาเข้าเราเนี่ยครับผมเรียบร้อยเลยตายเลยนะอะไรวะเนี่ยสำหรับ skill นี้คืองงมากคือ2ฮิตเหรอคือแบบสามารถรับได้1ครั้งตีได้1ครั้งอะไรประมาณนั้นเหรอคิดว่ามันจะนานมากกว่านี้นะโอ้โหแบบนี้ไปเล่นอีเวนต์มังกรจะคุ้มไหมเนี่ยได้ skill นี้นี่ผมว่าถ้าเต้นอันนี้ยังคุ้มกว่านะ <laughs> โชว์พลังได้นานด้วยที่สำคัญคือแบบเป็นท่าเต้นที่แบบหายากด้วยไงได้เฉพาะกิจกรรมนี้อะไรแบบเนี้ย เอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองใหม่อีกทีเราอาจจะยังไม่ชินกับ skill นี้ก็ได้ ใครจะว่าไปนะครับโอเค มา หรือว่าจะเป็นเคียวของพี่จาวะเล่นไม่ถนัด <laughs> สำหรับเคียวนี้โอเค ไปครับ let's go อีกทีครับ มาครับ รอครับรอจังหวะนี้รอ โอเค ไปตีไปครับ ตีไปตีมาตีไปตีไปตีมาตีมาตีไปตีไปตีมาเรียบร้อย เอาแล้วครับเสกลูกน้องออกมานะครับ Summoner War <laughs> ไม่ใช่แล้ว วิชานินจาคาถาแยกร่างนารูโตะ คาถารันจวนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเคแยกเงาพันล่างนะจังหวะนี้ เงาหายไปจะเปิดทำไมวะเนี่ยโอ้โหมันดีเลยด้วยนะขณะตอนเปิดนะครับผมก็คือแบบกว่ามันจะออกมาเราต้องไล่ก่อนอะไรประมาณนี้เหมือนเรื่องแบบนินจาคาถานารูโตะเลยนะใครเคยดูนารูโตะบ้างคล้ายบ้างนะคือแบบอ๋อนะเรียกจักระฟิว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 ปิ้งออกมาเลยนะนินจาคาถาแยกร่างโอเค มาครับ เจอคาถาน้ำแข็ง เห็นป่ะไม่ได้ช่วยเราตีอีกแล้วตอนที่เรา summon ออกมานะ โอเค เตรียมตัวเหลือ3คนสุดท้าย จังไดอย่างไร มาครับเอ้ยนั่นไงเอ้าแล้วมันหายไปทั้ง2ตัวเลยเห็นป่ะมันทำให้แบบเราเสียจังหวะทีนี้บอลมาเข้าเราเลยนะครับผมโอ้โหลำบากเลยแต่เดี๋ยวลองเอา 1-1 ดูนะว่าจะเป็นไงเวลา 1-1 นะครับโอเค 1-1 และเดี๋ยวเรารอ skill ก่อนนะครับผม มาครับ skill อะไรเนี่ยของน้องเขาน่าจะเป็น skill โล่แน่เลยผมว่านะ แปลกๆอ่ะเห็นป่ะไม่เขาไม่ค่อยจะเข้ามาน่าจะเข้ามาตอน skill ดีนั่นไงมาแล้วเฮ้ยโล่จริงนะครับนี่คาถาแยกร่างวันเงาโอ้โหโคตรสุด ชนะมาได้เอาเรื่องโอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมหรือว่า skill เมื่อกี้นะครับสามารถรับฟรีได้ในกิจกรรมมังกรนะครับผมซึ่งกิจกรรมมังกรเนี่ยหลายคนอาจจะเล่นแค่แบบว่า จบด่านแรกไปเฮ้ยพี่ไม่ได้อะไรนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับกิจกรรมมังกรเนี่ยเราต้องเล่นถึง3ด่านด้วยกันนะครับผมซึ่งด่านแรกเนี่ยเราจะเล่นแบบตีไปใส่มังกรไม่ได้ตีหาเพื่อนของเราอะไรแบบนั้นนะครับ มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นปะเลือดมังกรทางด้านขวามือด้านบนนะครับมันจะเป็นจำนวนฮิตอยู่หลอดสีแดงๆนะครับเราต้องตีให้หมดฮิตก็คือตีให้โดนมังกรนะครับผมทั้งหมดเนี่ยประมาณ10ครั้ง9ครั้งเห็นปะมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องลุมกันช่วยตีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้คนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับมีโอกาสได้ของรางวัลนะครับผม เยอะมากๆนะครับผมซึ่งประมาณสัก5อย่างด้วยกันนะถ้าพี่โก้จำไม่ผิดนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะโอเคตอนนี้มังกรมันโกรธมากแล้วนะ <laughs> โกรธมากแล้วนะครับที่พวกเราผ่านด่านมาได้โอเคสำหรับด่านที่2เป็นด่านที่หินที่สุดแล้วนะครับหรือว่าเป็นด่านที่แบบหลายคนท้อเยอะที่สุดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวพี่โก้จะมาบอกทริคนิดนึงนะครับผมสำหรับ ด่านนี้นะครับผมคือเราเวลาเราโดดอ่ะเกมนี้จริงๆอ่ะมันโดดได้2ครั้งนะครับผมไม่ใช่โดดได้ครั้งเดียวนะก็คือพอมันโดดปุ๊บขึ้นไปลอยบนอากาศเราสามารถกดโดดได้อีก1ครั้งและอย่าโดดต่อกันนะครับก็แวะเนี่ยโดดเสร็จแวะเดินสักแป๊บก่อนแล้วค่อยกระโดดใหม่มันจะกระโดดผ่านนะครับแต่ถ้าเรากระโดดอย่างนั้นน่ะก็คือกระโดดรัวๆมันมีโอกาสโดนเลเซอร์ตายได้นะครับโอเคมาครับและด่านสุดท้ายนะครับผมคือเราต้องตีใส่มังกรนะครับอย่าไปตีใส่วิญญาณที่วิ่งวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับผม ซึ่งถ้าเราตีใส่อันนั้นเนี่ยรับรองนะครับผมเกมมันจะช้านะครับให้เราช่วยกันตีไปข้างบนเลยอย่างมังกรนะครับส่วนพลังชีวิตเนี่ยมีรู้สึกว่ามี3ชีวิตนะครับผมต่อ1ด่านแล้วก็ถ้าเราตายมาเราก็เกิดใหม่อีกนะครับซึ่งมีโอกาสได้ชัวร์ๆแค่เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมร่วมกิจกรรมไปเรื่อยๆซึ่งกิจกรรมเนี่ยรอไม่นานเลยหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้รับการสุ่มนะครับก็มีโอกาสได้ skill นี้ฟรีนะครับผมฟรีเลยนะครับแล้วก็ พวก skin ดาบพวกท่าเต้นอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าพวกกงจักรอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นสกิลบอลอะไรแบบนี้นะครับแต่ด่านสุดท้ายมันต้องให้ปราบบอส2ครั้งนะนี่นะครับแล้วมันก็สุ่มมานะครับประมาณนี้โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่โก้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม